สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEXT Comments ในส่วนของคลิปนี้เอวาจะพาไปรับชมรับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขาหลายคนได้เคยลองมาเที่ยวที่ประเทศไทย และอีกด้านหนึ่งก็เคยผ่านไปเที่ยวที่ประเทศฟิลิปปินส์มาด้วย ซึ่งก็มีความแตกต่างระหว่างการมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยและฟิลิปปินส์ในช่วงเวลากลางคืนของแต่ละประเทศ วันนี้จะพาไปฟังความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกัน ฝากพี่ๆช่วยเอวากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ มุมมองความคิดเห็นของพี่ๆชาวต่างชาติท่านแรก ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าสำหรับผมตอนที่อยู่ที่ประเทศไทย เมื่อเทียบกับผมตอนอยู่ที่ฟิลิปปินส์มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันจริงๆ ซึ่งตอนที่ผมไปอยู่ที่เมืองเล็กๆของฟิลิปปินส์ ตอนนั้นผมได้ออกไปวิ่งในตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์นั้นยังคงขึ้นอย่างช้าๆ ผมสังเกตว่าไฟบนถนน พวกเขาไม่เปิดซะด้วยซ้ำในบางพื้นที่ ในช่วงเวลานั้นผมแม้แต่ไม่กล้าที่จะสวมหูฟังและก็วิ่งไปตามทาง มันทำให้ผมต้องตรวจสอบสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา มันมีความกังวลและทำให้ผมอยากจะวิ่งให้เร็วที่สุด แต่ในขณะที่ตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศไทยนั้น ผมสามารถเดินกลับไปที่พักในช่วงเวลาตีสองได้ ซึ่งมันไม่ทำให้ผมรู้สึกเลยว่าผมกำลังจะตกอยู่ในอันตรายเลย และผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นความคิดที่ดีนักที่ต้องกลับดึกๆเช่นนั้น แต่มองในมุมของผู้หญิง ผมมั่นใจว่าคุณผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัยมาก ตอนคุณเดินอยู่ที่ประเทศไทยในขณะที่คุณเดินคนเดียวกลางดึก มันจะให้ความรู้สึกปลอดภัยกับสถานที่ส่วนใหญ่มากกว่า ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมานะคะ โดยท่านนี้ก็ได้เข้ามากล่าวยืนยันว่า ผมสามารถยืนยันได้เลยว่า ประเทศไทยปลอดภัยกว่าฟิลิปปินส์มากๆ เพราะผมรู้สึกปลอดภัยในการเดินไปรอบๆช่วงตอนกลางคืนในกรุงเทพมากกว่าที่ผมทำในฟิลิปปินส์ เมืองต่างๆของฟิลิปปินส์ยังคงมีความวุ่นวายมากกว่า แต่มันก็ยังเป็น basic ง่ายๆ เพราะคนเยอะกว่าก็ย่อมมีปัญหาเยอะกว่า ซึ่งในฟิลิปปินส์เป็นเหตุผลให้เรารู้สึกต้องระแวงผู้คนไปหมด เหตุเพราะว่าปัญหาความยากจนในฟิลิปปินส์นั้นสามารถเจอได้เยอะกว่าตอนที่อยู่ในประเทศไทย มุมมองถัดมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ที่เข้ามาโต้แย้งความคิดทั้งหมดนี้นะคะว่า จริงหรอ ผมไม่ได้ไปประเทศไทยหรอกนะ แต่ผมไม่ได้ชอบกับสิ่งที่พวกคุณกำลังพูดถึงบ้านเกิดของผมมากนะ เพราะผมก็รู้สึกว่าบ้านเกิดแห่งนี้ของผมก็มีความปลอดภัย ไม่งั้นผมคงไม่ดำรงชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกับความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า เพราะฉะนั้นผมว่าคุณควรลองไปที่ประเทศไทยดูบ้างนะ เพราะคุณจะได้พบกับโลกที่แตกต่างกัน ซึ่งอันที่จริงแล้วผมก็มองว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้อันตรายเหมือนอย่างที่สื่อต่างๆพูดถึงกัน แต่ถึงกระนั้นเมื่อโจทย์นี้ได้ยกมาเทียบกับประเทศไทย เลยมีตัวอย่างในฟิลิปปินส์เช่น พนักงานรักษาความปลอดภัยก็ยังมีอาวุธในตัวได้ ในขณะที่ประเทศไทยนั้นไม่ต้องเตรียมการอะไรขนาดนั้น ซึ่งสิ่งที่แตกต่างนั้นประเทศไทยทำให้รู้สึกว่า คุณสามารถออกจากที่พักของคุณได้ในช่วงเวลากลางคืนโดยที่ไม่เป็นอันตรายใดๆได้ และผู้หญิงส่วนใหญ่ก็รู้สึกปลอดภัยมากกว่าเมื่อไปที่ประเทศไทย มันเป็นเรื่องจริง ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมา ในประเทศไทยผมเองก็ออกไปคนเดียวในเวลากลางคืนบ่อยครั้ง มีผู้คนรอบๆมากมาย และพวกเขาก็ไม่ได้มาโฟกัสที่เรามากนัก ซึ่งผมก็สัมผัสได้ว่ามีความเป็นส่วนตัวมากกว่า แต่ในขณะที่ตอนนั้นผมอยู่ที่ฟิลิปปินส์ ผมมักจะตื่นเต้นกับตัวเองอยู่เสมอ เหมือนกับว่าทุกอย่างมาโฟกัสที่เราหมดเลย ซึ่งเราได้รับความสนใจจากทุกๆคนเป็นพิเศษก็อย่างว่า และเพราะปัญหาความยากจนที่แตกต่างกัน ประเทศไทยก็เลยให้ความรู้สึกผ่อนคลายในช่วงกลางคืนมากกว่า ซึ่งมันดีกว่าฟิลิปปินส์นะ อันนี้ผมขอพูดตรงๆ มุมมองความคิดเห็นถัดมานะคะ ผมเองอยู่ที่ประเทศไทยมาหลายปี ไม่เคยมีปัญหาแต่อย่างใด แต่ในขณะที่ตอนที่ผมอยู่ที่ฟิลิปปินส์นั้น เหมือนกับว่าทุกอย่างถูกพูดถึงกันที่ว่า เป็นเมืองที่อันตรายกว่า แม้ว่าจะไม่ได้มีเหตุที่ทำให้มีอันตรายเข้ามาถึงตัวผม แต่ภาพลักษณ์ที่มันสื่อออกไป ฟิลิปปินส์ดูอันตรายกว่าจริงๆ และมันก็สร้างความกังวลให้กับคนที่เข้ามาโดยอัตโนมัติ เมื่อเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละเมือง ฟิลิปปินส์ก็ยังคงดูอันตรายมากกว่าในเมืองใหญ่ๆของประเทศไทย ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาก็มาให้ความเห็นว่า ความปลอดภัยโดยทั่วไปของประเทศไทย เทียบเท่ากับประเทศส่วนใหญ่ทางตะวันตกหรืออาจจะปลอดภัยกว่าอย่างไม่น่าเชื่อ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงมากระดับโลก มีผู้คนมากมายไว้วางใจ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นชาวฟิลิปปินส์อีกท่านนะคะ ผมไม่สนใจสำหรับคำพูดของนักวิจารณ์หรอกนะ เพราะสำหรับพวกคุณส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดกับสิ่งที่ได้ยินมาเท่านั้นแหละ ถ้าคุณเคยใช้ชีวิตในฟิลิปปินส์บ้านของเราจริงๆ คุณก็จะพบกับความแปลกใหม่พอๆกับประเทศไทย และมันก็มีความปลอดภัยไม่ต่างกัน ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมา ตอนที่ผมไปที่ประเทศไทย ตอนนั้นผมรู้สึกประทับใจผู้คนที่ประเทศไทย รู้สึกได้ว่าผู้คนเหล่านั้นจะมีความสบายสบายมากๆ ผมมาจากลอนดอน ยังรู้สึกได้เลยว่ามันจะปลอดภัยมากกว่าที่ลอนดอนอีกนะ ซึ่งประเทศไทยตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมในด้านนี้ ซึ่งก็ทำให้มีชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาได้เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ทันทีนะคะว่า แม้พวกคุณจะยกทุกอย่างมาเพื่อมาบอกว่า ฟิลิปปินส์นั้นมีความปลอดภัยไม่เท่ากับประเทศไทย แต่ผมมั่นใจว่าการข้ามถนนในประเทศไทยนั้น มันไม่เคยปลอดภัย การขับรถในประเทศไทยมันก็ไม่เคยปลอดภัยด้วย คุณลองดูสถิติบนท้องถนนก็ได้ คุณก็จะพบตัวเลขที่มันค่อนข้างแตกต่างกัน ในช่วงเวลากลางวันผมกล้าพูดว่า คุณจะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าเมื่ออยู่ในฟิลิปปินส์ เพราะมีคนเดินข้ามถนนกันเป็นจำนวนมาก และจะชะลอเพื่อให้คุณข้ามถนนอย่างปลอดภัยแน่นอน และก็มีความคิดเห็นต่อมาที่เข้ามาโต้กับความคิดเห็นนี้ทันทีเช่นกันค่ะว่า คุณล้อเล่นหรือเปล่าในประเทศไทยนั้น หากรถยนต์กำลังขับมาและเห็นคนกำลังจะข้ามถนน พวกเขาก็จะชะลอให้คนเดินข้ามไปเหมือนกัน แต่ก็นะ เพราะผมก็พบว่าประเทศในแถบนี้ก็มีปัญหาเรื่องการจอดให้คนข้ามถนนเหมือนเหมือนกันเลย และเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรนั้น ผมก็มั่นใจว่าประเทศไทย พวกเขาทำได้ดีกว่า มุมมองคนต่อมาจากเพื่อนบ้านมาเลเซียที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบยาวเหยียดเลยว่า ผมมาจากมาเลเซีย และอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆของมาเลเซีย ผมขอตอบเกี่ยวกับเมืองไทยและฟิลิปปินส์บ้างได้ไหม ซึ่งผมมองว่าทั้งสองประเทศเป็นประเทศที่ตามหลังเราอยู่พอสมควร แต่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ตามหลังมาเลเซียเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผมประทับใจฟิลิปปินส์เฉพาะเรื่องของการสื่อสารภาษาอังกฤษ เพราะมันทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจเมื่อไปที่นั่น แต่ประเทศไทยพวกเขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก แต่สิ่งที่ผมประทับใจกว่าและเหนือความคาดหมายก็คือ เมืองของพวกเขามีการดูแลรักษาความสะอาดที่ดีกว่าฟิลิปปินส์มากๆ พูดตามตรงจากประสบการณ์จริงที่เคยเจอ ตอนนั้นมันทำให้ผมมีความคิดที่ว่าความแตกต่างระหว่างไทยกับมาเลเซียดูมันไม่ค่อยจะต่างกันมากนักเมื่อคุณดูจากสายตา แต่เมื่อคุณไปที่ฟิลิปปินส์ คุณจะรู้ได้เลยว่าระยะห่างของการพัฒนามันห่างมากกว่าจริงๆ ซึ่งจุดเปลี่ยนของผมจริงๆ คือที่ผมไปประเทศไทยล่าสุด รู้สึกได้เลยว่าการคมนาคมนั้นดีกว่า และถนนหนทางมีการพัฒนา พวกเขาสามารถขับได้ฟรีในขณะที่ประเทศของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางที่เสียเงินที่มีคุณภาพดีๆหน่อย ซึ่งมันทำให้ผมประหลาดใจมากๆที่ความก้าวหน้าของไทยไปได้ขนาดนี้ ไทยมีความใกล้เคียงกับมาเลเซียมากกว่า และถ้าให้ผมพูดถึงเรื่องความปลอดภัย แน่นอนว่าไทย อย่างน้อยๆผู้คนก็เคารพกฎได้มากกว่าอย่างแน่นอน ความคิดเห็นคนต่อมาเลยนะคะ เอาแค่เรื่องของวัฒนธรรมและกฎหมาย มันก็ส่งผลให้ไทยรู้สึกปลอดภัยมากกว่าแล้ว ซึ่งสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ที่ประเทศไทยหากมีการก่ออาชญากรรมขึ้น สิ่งที่คุณต้องเผชิญก็คือการถูกมองว่าไม่ดี จากคนรอบข้างหรือสภาพแวดล้อม มันก็เป็นเรื่องแย่มากๆในการที่คุณจะไปหางานทำ หลังจากที่คุณรับโทษและออกจากคุกมา นี่มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ผมพบว่ามันสร้างความปลอดภัยได้มากกว่า เพราะในประเทศไทยเมื่อคุณทำความผิด คุณแทบจะหางานทำไม่ได้เลย ถัดมาเลยนะคะ ผม มาจากสหราชอาณาจักร ผมให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดที่ผมเคยอาศัยอยู่ เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าผมสามารถเดินไปตามถนนในช่วงเวลาใดก็ได้ ผมเคยเดินออกไปในประเทศไทยในตอนตีสามกับเมืองเล็กๆที่ผมอาศัยอยู่ ผมไม่ต้องกังวลกับอาชญากรรมใดๆเลย หรือรู้สึกกับอันตรายอื่นๆที่จะเกิดขึ้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัย และนั่นก็เป็นหลายเหตุผลที่ทำให้ผู้คนมากมายมาที่ประเทศไทยมากกว่า ซึ่งทุกคนจะพบว่าพวกเขาจะชื่นชอบในการอาศัยอยู่ในประเทศไทยมากๆ ส่วนความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านสุดท้ายที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นปิดท้ายในคลิปนี้นะคะว่า ตามเมืองท่องเที่ยว ผมรู้สึกว่าประเทศไทยจะมีผู้คนจำนวนมากที่อยู่บนถนน แม้ในช่วงเวลากลางคืนก็ตาม เมืองของประเทศไทยจะมีความคึกคัก ซึ่งมันไม่ใช่แค่คนท้องถิ่น ยังรวมถึงนักท่องเที่ยวอีกจำนวนมากด้วยที่อยู่ที่นั่น และถ้าเมื่อใดที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากใครก็ตาม คุณก็จะสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นในสถานการณ์ที่เร่งด่วนได้ทันทีเช่นกัน เหตุผลก็เพราะว่าประเทศไทยก็มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเหมือนกับคุณเต็มไปหมดเช่นกัน แต่ในขณะที่ฟิลิปปินส์แม้ว่าจะมีผู้คนอยู่มากมาย แต่ก็เหมือนกับคนแปลกหน้าในความรู้สึก มันก็เลยให้ความรู้สึกปลอดภัยน้อยกว่านั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองและความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความปลอดภัยเวลากลางคืนของฟิลิปปินส์และประเทศไทยที่แตกต่างกัน เพื่อนๆพี่ๆฟังกันแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับเอวากันได้ใต้คลิป และก่อนจะจากกันไป ฝากพี่ๆช่วยเอวากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเอวากันด้วยนะคะ ในคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ